ตอบกลับเมนนี้นะครับคำถามถ้าเกิดทานหมูกระทะหรือเนื้อย่างแบบเป็นเตาไฟฟ้าจะช่วยลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งมากขึ้นหรือเปล่าโอเคขอบคุณมากเลยนะครับเหมือนที่เคยเท้าความกันไว้เนาะว่าไขมันที่อยู่ในเนื้อสัตว์เนี่ยเวลามันไหลลงไปแล้วเจอความร้อนที่มากับถ่านมันก็จะเกิดโพลีคาร์บอนซึ่งเป็นสารก่อให้เกิดมะเร็งนอกจากจะเข้ามาทางจมูกอีกทางหนึ่งก็คือมันจะเคลือบกับเนื้อย่างของเรานั่นเองหนทางที่จะทำให้เราทานหมูกระทะอย่างมีความสุขคืออะไรบ้างข้อที่1นะครับเลือกบริเวณที่นั่งมีอากาศถ่ายเทที่ดีควันเนี่ยจะได้ไม่เข้าจมูกเราอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญการเลือกเตาไฟฟ้าจะช่วยในเรื่องของการที่ไขมันจากเนื้อเนี่ยไม่หยดลงไปโดนถ่านได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดโพลีคาร์บอนที่มากับอาหารจะน้อยลงข้อที่2เนี่ยแต่ก็อย่าลืมว่าความสุกจนไหม้เกรียมเกินไปเนี่ยก็เป็นสารที่ทำให้กระตุ้นการเกิดมะเร็งได้ข้อที่3ทานพวกผักสีเขียวคลอโรฟิลไปเคลือบแล้วก็จะได้ช่วยลดการดูดซึมสารพิษเข้าสู่ร่างกายข้อที่4นะพริกและก็กระเทียมเนี่ยมีสาร antioxidant ที่จะคอยลดการกระตุ้นเจ้าพวกไนตริกออกไซด์หรือว่าตัวที่ทำให้เกิดเรื่องของการกระตุ้นการอักเสบเพื่อที่จะได้เป็นการป้องกันการเกิดมะเร็งข้อที่5หลีกเลี่ยงของแปรรูปไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาเส้นไส้กรอกเพราะพวกนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะใส่สารเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งด้วยนะครับขอบคุณครับ